สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคนมื้อนี้กับพบพ่อยายนิ้วเก้าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิ้วก็มีข่าวมาอัปเดต เรื่องบอสแพรวพราวแสงทองแพรวพราวโพสต์เศร้าแบบนี้ เอฟ ซี แห่คอมเมนต์รัวๆงานนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุด บอสแพรวเพิ่นก็ไปเก็บดูกอัน เมลี่อยู่วัดเนาะพี่น้องเมลี่ก็ได้เผาเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องจ้าเพราะเฮาก็ฮู้กันอยู่เนาะ แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้องสุดท้ายก็เหลือเท่านี้ไม่ช้าก็เร็วอนิจจา วัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอแล้วเพิ่นก็ โพสต์รูปเก็บกระดูกเนาะพี่น้องแล้วก็อีกกันโพสต์หนึ่งแล้วก็โพสต์เงินทองสิ่งของที่สะสมมา ทุกอย่างล้วนแต่เป็นของนอกกายสุดท้ายทุกคนก็ต้องกลายเป็นเถ้าผงธุลี นอกจากงานแม่เทพแล้วก็งานเมลี่นี่แหละ ที่แม่เฮ็ดนำคักอีหลีอย่าอีกเด้องานแบบนี้แม่นอีหลีพี่น้องเราก็ว่าอย่าอีกเด้องานแบบนี้แม่นโอ้ย เศร้าคักอีหลีพี่น้องจ้า ไห้นำอ่านข่าวไปนำยายนิ้วก็ไห้นำพี่น้องเดี๋ยวโตนเมลี่แม่จากไปกะทันหันโพดเว้ย ซ้อมอยู่ดีๆจังใดค่อยว่าเอาตอนแลงเอากันไปส่งโรงพยาบาลก็จังใดค่อยว่า เส้นเลือดในสมองแตกมื้อรุ่นมาก็จังใดค่อยว่าเสียชีวิตแล้วอัน ไตวายพะนะโอ้ยพี่น้องหลายเศร้าหลายแม่เนาะ อันเราก็โพสต์ วิดีโอโพสต์อันรูปตลอดเด้เมลี่น่ะบ่คือว่าสิไปเลยเด้ยามเว็นเราก็ซ้อมก็หยังก็ม่วนอยู่กับหมู่กับพวกพี่น้อง ก็เลยเศร้านะพี่น้องจ๋าเห็นในอันเพจเราก็แฮงเศร้าพี่น้องจ๋า เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไล ก็มาแสดงความเสียใจนำเนาะพี่น้องเขาถึงบอกไงท่านนี้เราก็ว่า รู้แต่วันเกิดแต่วันตายบ่รู้อยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินถ้าไม่ ไปทำร้ายใครทำชีวิตเราให้มีความสุข กับคนรอบข้างก็พอแม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้า อีกท่านนี้ก็ว่าสุดท้ายเราก็มีแค่เช่นการเมลี่มีบุญมีเพื่อนสหายที่ดีมากทำความเฮฮาให้เพื่อนคนที่ไปช่วงนั้น เพื่อนสักคนเกิดแก่เจ็บตายคนเป็นสู้สู้เด้อแม่แพรวและกำลังใจทุกๆคนจ้า ทุกคนต้องมีวันนี้ค่ะก็แล้วแต่วัน ใครจะไปเร็วไปช้าได้ไปกันทุกคนค่ะจะเพราะฉะนั้นระยะเวลาของเราก็ไม่มากแล้วทำดีต่อการเผื่อบุญกุศลของเราชาติหน้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแม้แต่ตัวฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าจะวันไหนแม่นนี่ดีล่ะพี่น้องจ้า ทุกทนคนก็ต้องไปเนาะพี่น้องจ้าท่านอีกว่าเหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆไม่ช้าก็เร็วทุกคนต้องมีวัน นี้ไปสู่สุคตินะเมลี่สิ่งที่ทุกคน หนีไม่พ้นแม่นเนาะพี่น้องทุกๆคนก็หนีบ่พ้น อนิจจาวัฏสังขาราอีหลีล่ะพี่น้องจ้า โอ้คิดฮอดเป็นยังกำลังใจอัน เสียใจกับครอบครัวเมลีเนาะแม่เมลีก็เป็นตาเหลียโตนเลาเนาะพี่น้องแล้วก็ครอบครัวอั่น ทีมงานแสงทองสุผู้สุคนเด้อยายนิวก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อจ้าเด้อ พี่ๆน้องๆจั่งใดก็อย่าลืมไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดอั่น เปิดหมอลำ แพรวพราวแสงทองวันที่เจ็ดตุลาเด้อพี่น้องซื้อก่อน ตอนนี้ได้สามได้บัตรร้อยบาทอยู่แต่ว่าสามมื้อก่อนสิเปิดวงนั่นมันสิ ขึ้นราคาเป็นร้อยสี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นเฮาฟ้าวซื้อแต่ตอนนี้เลยเด้อพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อย เป็นกำลังใจให้แม่แพรวแล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย thank you.